ก่อนนะลืมรองเท้าใช่ไหมเอาถือเอกสารนี่ของแม่ฟิล์มต้องไปเอาเงิน ต้องให้แม่ฟิล์มได้เงินนะเดี๋ยวแป๊บ ได้ น้องแอนแล้วแฟนเหรออย่างนี้อะไรอย่างนี้ เอ้าร้านไหนไปไหนอ่ะ ถือกระดาษมาด้วย ออกมา โอ้ย จะเหม็นมันอ่อนอัว
ถือไว้เลย
มามาแล้วถือไปให้มา
ถือมีด
ยายก็จะไปโรงเรียนละ
ได้เขียนไม่เป็นอ่ะ
เออพี่เต้ยังไม่โตถึงก็แก่อู้ พุง เสื้อก็รัดมากจะตายแล้ว น่าเป็นอ้วนมากพี่เตอร์ ไม่ไหวเลยเนาะ ยายไม่ให้เงินไปโรงเรียนบ้า ฮะ ฮะฮะ
หนอ ต้องมา
อะไรนะ
ต้องมาครับ
ลูกหมาทำไม
อะไรกันนะไอ้อ้วน โอ้ลูกมันเดี๋ยวป้าลูกที่จะที่จะ
อาราก้ามูลาเฮชิคเก้นน้ำจุจุอาราก้ามูลาเอ้า จียา
แบบ
แบงเกิล โอ้โอ้ my god อะไรอ่ะ
เราจะเอาพรุ่งนี้ไปไหนฮะ
หืม ผัดซื้ออาหารกลางวัน
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ทำข้าวมันไก่ครับพี่นักเรียนจะกินข้าวมันไก่วันนี้
ทำไมอ่ะ
เอา ก็ที่โรงเรียนเขามีกับข้าวให้กินเหมือนที่โรงเรียนฟิเตอร์ไง ยายแก้วมีกับข้าวให้กินไหม
ไม่มีเลย
เอาไม่มีเหรอว่าไปอีก
เริ่มหิวแล้ว
เริ่มหิวแล้ว เดี๋ยวเที่ยงนู่นเขาจะกินนั่นอย่าเวอร์นะอย่าเวอร์นะ ไม่ไหวหนูนะไม่ไหวเลย โอ้น้องแฟนก็ไม่ได้เอารองเท้าที่
มันมืดเลย
เออมันมืดเหรอ มันมืดก็เปิดไฟ
มืดเหรอคะ
มันมืดนะคะพี่เต้ยมันมีรองเท้าอยู่แถวพื้นพื้นตรงนี้ให้น้องแฟนไหม มีไหม ข้างหลังมีรองเท้าน้องแฟนไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเหรอ แน่ใจเหรอ แน่ใจเหรอ
เท้าใครอ่ะ
เท้าไอ้นาฤปนาถหรือเปล่า
ไม่ใช่เท้าผี
เท้าผีนาฤปนาถเหรอ
มาฟิว
เหรอ
เท้าผีที่ไหน มาเลยมาเลย
ล้อเล่นล้อเล่นเหรอ
ว้าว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 
เออ แน่นท้องจะตายแล้วต้องไปเตรียมเสื้อไปเปลี่ยนด้วยเผื่อเสื้อกระดุมขาด
ไม่อ่ะ
<laughs> อุ้ยมันแน่นน่ะ <laughs> มันอ้วนนะเข้าใจไหม
อ้วนอะไร
อ่ะลงไป
ฮะ
อู้น้องเพื่อนนะคนนั้นใครใครใครนะคนนั้นน้องอะไร
อ้วน โอชู โอมาอีโร
ไปไปลงลง
งชา
กระเป๋าหนูเด้
มาคาโด
ภควโต
โอโอวตะ
สาวกสังโฆ เกือบกับบ่ใส่ลงมาก่อนเข้ามาก่อน
ฮามาโน
โอ้ย ปิดประตู
เอากระเป๋า เอากระเป๋ามาให้
หนูไม่เตรียมสักอย่างเองอ่ะ ปิดก่อนเดี๋ยวหนูเอาให้ไปรอตรงนู้นไปรอตรงนู้น ไปไปอีก <laughs> มาขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อนขึ้นรถมาก่อนนะขึ้นรถมาก่อนนะ
ไม่
เดี๋ยวไปจอดตรงนู้นก่อน โอ้ยเจ้านี่ เจ้านี้บ่ไหวเลยเจ้านี่ โอ้ตาย กระจกก็จะพังเลยมีใครมาบ้างแล้วมีใครมาบ้าง โอ้ยปิกาจูเหรอสีเหลืองๆน่ะ มีปิกาจูด้วยเหรอ โปกาจิกเหรอ โปกาจิกปิกาจูเหรอ โอ้ยอีเมขั้นท้องหนากับไปสอบไปแล้วอีเมเอ้ย
คือตัวอะไรอ่ะ
สไปไปได้อีเมเอ้ยพี่ต้องไปกระเป๋าหนูค่ะ
อีเมลอีเมบอ
อีเมเอ้ย
อีเมบอ
อีเมเอ้ย
อีเม
เพิ่นเขาไปส่งอยู่ในเฮือนบอเนี่ยอย่าเพิ่งใส่เกือบก่อนใส่เกือบ
บอ บอ
อืม ใส่เกือบก่อน โอ้ยเพิ่นก็บ่ไป โอ้ไม่ไงอันนี้ แต่ก็บ่ไปจะส่งลูกกันแล้วเฮ้ยก็บ่ไปโอ้โห <laughs> ดีค่ะ เดี๋ยวนะคะ นั่นไปแต่ว่าโอ้ย เออสนซะเนาะเสียวซะเนาะ เจ็บ เออจะ ไปค่ะ ยังเหลือของที่ยังไม่ซื้ออีกสองสามอย่าง